อย่าคิด ใช่ไม่ให้ความคิดเกิด วิธีไม่ให้ความคิดเกิดคือเกาะลมเข้าไว้ เกาะลมเข้าไว้คือเกาะกาย จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ มันบนไปตั้งในสี่ที่พระเจ้าให้ตั้งยึดไว้ยึดไว้หนึ่งที่ยึดให้แน่นเลย กายคตาสติยึดให้แน่น ปุ๊บอย่าให้ไปสร้างการเกิดอีกสามที่ เมื่อไม่สร้างการเกิดสามที่พอกายพังปั๊บเนี่ย วิญญาณจะไม่มีที่ตั้ง เมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งกายพังวิญญาณไม่ปรากฏที่ใดไม่มีนามรูปที่ใดไม่มีวิญญาณเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์โยมจะได้สภาวะของอสังขตาธาตุคือนิพพานเนี่ยในทันทีเลย พระเจ้าจึงบอกถ้าใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นต้องได้นิพพาน ได้อมตะ เนี่ยตรัสยันแค่เนี้ยบรรทัดเดียวแค่นั้นนะ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นึกถึงลมให้ได้อยู่กับลมแนบกับลมให้ติด ตายคาลมไปเลย